สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีทุกๆ ท่านครับ ที่มีใจรักในการเลี้ยงงัวเลี้ยงควายเด้อพี่น้องเด้อ ยินดีต้อนรับครับทุกๆ ท่านนะครับ เข้ามาสู่ช่องมงคลเกษตรฟาร์มครับพี่น้อง หรือว่าบ่าวหำครับพี่น้อง มื้อนี้งัวน้อยครับ ครับ ตัวนี้ครับ มีปัญหาก็คือ มันเป็นตุ่มครับ สิพาพี่พาน้องนะครับ เข้าไปเบิ่งว่ามันเป็นตุ่ม มันเกิดย้อนหยังนะครับ แล้วสิมีวิธีรักษาจั่งใดนะครับ ไปชมกันในคลิปเลยครับพี่น้อง ตื่นขึ้นมานะครับพี่น้อง มื้อนี้ก็คือจั่งเห็นนี่แหละครับพี่น้อง งัวน้อยเป็นตุ่มครับ เกิดจากสาเหตุนะครับ เกิดจากสภาพอากาศครับ กะงัวน้อยก็เป็นผดเป็นผื่นล่ะครับ แบบนี้นะครับ ทีแรกผมก็ตกใจบักอย่างคักเลยนะครับพี่น้อง ผมก็นึกว่าเป็นโรคลัมปีสกินครับ แต่ว่าก็ผมก็เลยเอามือลูบลองเบิ่งครับ ว่าถ้าเป็นโรคลัมปีนี่พี่น้องสิจับบ่ได้นะครับ บายบ่ได้ครับ ถ้าบายปุ๊บจับปุ๊บ เขาสิเจ็บทันทีเลยนะครับพี่น้อง เขาเลยเอิ้นว่าโรคนี้เป็นโรคลมพิษนะครับ ลักษณะอาการนะครับพี่น้อง ตั้งจากที่ผมสังเกตลองเบิ่งนะครับ มันจะสิเป็นตุ่มครับ เป็นตุ่มก็เป็นบ่ถึงกับหัวแข็งๆ นะครับ ก็มือลูบได้ครับ แล้วก็ถ้าเราเกาจั่งซี้นะครับพี่น้อง เกาเนี่ยเขาจะยืนนิ่งนะครับ อันนี้คือเป็นโรคแบบนี้นะครับ เอิ้นโรคลมพิษครับ ถ้าเกาเขาสิยืนนิ่งนะครับ ถ้าดิ้นก็คือลัมปีครับ อันนี้เขายืนนิ่งครับ ยืนให้เกาเลยครับ ผมก็เลยสงสัยครับ ก็เลยโทรไปถามครับ แพทย์ประจำตำบลนะครับ โรคอันนี้มันเป็นโรคอิหยัง เพิ่นก็เลยให้คำตอบมาว่าเป็นโรคลมพิษนะครับ ซึ่งตัวยาที่ใช้นะครับ ตัวยาที่ใช้เพิ่นบอกว่าใช้คลอรามีนนะครับพี่น้อง คลอรามีนนี่สิมีระงับฤทธิ์ของฮิสตามีนต่อร่างกายในส่วนของหลอดลม ลำไส้และท่อปัสสาวะนะครับ เช่นครับ สามารถออกฤทธิ์ต่อต้านอาการแพ้ต่างๆ นะครับ เช่น ฝุ่นละออง ลมพิษ ลดอาการผื่นคัน และก็อาการแพ้เนื่องจากยาบางประเภทครับ ช่วยลดลักษณะบวมของบาดแผลอันเนื่องจากผลของฮิสตามีนนะครับพี่น้อง ขนาดที่ใช้นะครับ ฉีดยาเข้ากล้ามเนื้อ 1 ซีซี ต่อน้ำหนัก 5 ถึง 20 กิโลกรัม หรือว่าทุก 12 ชั่วโมงนะครับ ตามแพทย์สั่งนะครับพี่น้อง ถ้าจะฉีดยาตัวใดก็ต้องปรึกษาหมอปรึกษาแพทย์ก่อนเด้อครับเด้อ เอา หลังจากฉีดนะครับ หลังจากฉีดไปแล้วนะครับ ตุ่มก็ยังเป็นอยู่ครับ ก็ยังมีอยู่ครับนะครับ พี่น้อง ยังลูบก็ยังเห็นยังเป็นลักษณะยังหัวยังแข็งยังเป็นตุ่มอยู่นะครับ นำขานำแข้งก็หายไปเบิดแล้วครับ นำก้นนำกาย เหลือนิดนึงครับ ก็สิลองซ้ำยาลองเบิ่งอยู่นะครับ พี่น้อง ก็สิหายก็ 100% แล้วล่ะครับ ดีขึ้นแล้วครับ นำหูนำหยังก็หายเบิดแล้วครับพี่น้อง แต่ก็ยังลูบเบิ่งยังมี ยังเป็นลูบเบิ่ง คันแม่นบ้านเฮาก็ยังเป็น หัวยังเป็นเงาๆ อยู่นะครับ จะได้ซ้ำยาอีกนะครับ คลิปนี้ก็อาจจะมีความรู้ครับ บ่น้อยก็หลายนะครับ สำหรับพี่น้องนะครับ ถ้าเข้ามาชมหน่อยนะครับ อย่าลืมนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผมนำแน่เด้อครับเด้อ ก็เป็นกำลังใจให้คนเฮ็ดคลิปนะครับ คลิปนี้ก็สิขอจบไปส่ำนี้เนาะครับ พี่น้องเนาะ เจอกันคลิปหน้าครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ